ยายมาหนึ่งสองสามสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยรู้งานนะรู้งานนะ
เขาบ่เลี้ยงกินเขาก็บ่ให้กินดอกเขากี่ที
แล้ว โอ๊ย
คุณยายมาสวัสดีจ้า มาเล่นเงินยายมาได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเบิดมือ มาอยู่กับคุณยาย ซื้อหมักทุเรียนมาฝากลาวจ้ะ ให้ลาวกินเบิดเป็นพุทธแพ็ค อืมคอยกินเบิดละแพ็คหนึงอันนี้แพ็คนี้ไปให้ลาว กินเบิดเบิดทำอัน คุณยายกินข้าวกับอะไรคะ
ต้มไก่ ใส่ผักใบโมง
คอยซื้อเฮ็ดเพาะให้ลาวพี่น้องมันคอยสิพื้อเบิ่ง อายายเพื่อพี่น้องเบิ่งร้อยหนึ่งเลยจ้ะนี่โลละหกร้อยเฮ็ดเพาะนับอันใบยายฮอดสามสิบอันอยู่บ่ฮอดซาวอยู่บ่นี่
อันนี้มันเสียบมันลวกนี่
เบิ่งบ่คือสวดกระทงมาอยู่อยู่เทลงบัดเอ้าซ้ำนี่บ่ร้อยหนึ่งค่ะบ่ <laughs> ร้อยหนึ่งพี่น้องฮอดซาวหน่วยอยู่บ่ เห็นเขาเจ้ากินนะยันนั่นคิดฮอดปากพ่อปากแม่ผู้เฒ่า
อันนี้มันเสียบ
แมงแข้งได้ยายจะมักกินอยู่บ่แมงแข้งตัวนี้น้อยคิงแข้งคิวอะนะ เจอน่ะจักว่าแซ่บกว่าเนาะ
อืม
บ่มากินมันว่า
นะ
ซื้อไส้กรอกมาให้ลูกชายมันว่ามันบ่มากิน เอออะ
มัน
บ่กินมาอยากจะห้องดุหลาย
เอามันนอนนะไปทำงานขึ้น
เป็นเงินจิ้มซื้อกับพี่เก๋ น่าแม่กับย่าย่านจะบ่ได้กิน อืม เราเด้ เราเด้ มาเฮือนคุณยายมาจากไหนมาเบิดมือน่ะ เราซื้อกับข้าวอ่อนโดดีมาฝากไว้น้ำเพิ่น คุณน้าอ่านมาแล้วนะอ่านมาแล้ว เราเด้ นะ ได้ยินเสียงรถเธอเหยิน ไป เอามามา
ไปเข้าไป
ซื้อสามแพ็ค ไปเห็นอีบ่ายในบิ๊กซีอ๋อปรับวันวัน
ไปซอยเขาอีกบะ
ให้เขาแพ็คนึงมันคอกิน
เตี้ย โอ้ดิ
ยายจะใส่สุดอีหยังมายาย น้องขอจะใส่สุดอีหยังแม่อีมินนี่จ้ะ
วัยรุ่นเขารู้จักวัยรุ่นนะคุณป้า
แม่อันคุณมินนี่ มานับหน่วยเฮ็ดพอมันหาลอยหนึ่งเลยจากหน่วยเม็ด <laughs> เนี่ยซื้ออันนี้มาใส่กรอกข้าว มักทุเรียน ไว้อีนางแพ็คนี่ ใส่ยายมาแล้วกินน้ำสัน
เมื่อคืนมินนี่กินแล้วย่าซื้อมาให้
กินตัวละตัวแบบอืม
เพิ่นไปกิน ไปกินของเฮายาย
บอส ไอ้มินนี่กินแล้วไงกินเยอะ
อืม
เต่าลูกเขากินไปแล้วเนาะ
<laughs> อยากจะนำลูกอย่ามา
ไปขนส่งมา ไปเอาลิฟต์
เอากับป้าฝากไปให้มินนี่บ่กินกะยาป้าฝากไปให้อืม
เอา
เรียงคิวเพื่อสิได้หลายหลาย
ก็เอาให้จะผู้สองผู้ก็พอ กินไม่หมดหรอก
เอาไปหมดเลย
เสียเมย์มันจะได้กินกันแห้งลดความอ้วน
ยังมาแล้วกินได้แค่นี้เราว่า
ให้ให้เตี้ยกินดิบะเนี่ย
บักทุเรียนบะสิบท่านได้บิ
ไม่ให้มันกินได้
ให้มันกิน
มันมันสิควรพอโรดี้
ป้าจะบวชฟักทองใส่สาคูยายมาแล้วแกะไว้ให้ละ
ยายอย่าเพิ่งเอาใส่ตู้เย็นนะ มันยังไม่เป็น
อีหยัง
ไส้กรอกประทัดแบ่งไปกินเริ่มจะเอาไปอบอยู่นานแล้วสนะ
เขาซื้อหมูกับอันเฮ็ดเพาะซาวหน่วยลอยมาให้เรา
บะ
เออเนี่ย <laughs> เราโยนถิบแล้วอุตส่าห์ยันได้เพิ่นบ่ได้กิน
คอฟฟี่เด้อค่ะ
นอน ซื้อมาอย่างเพิ่นว่าเยินจะว่าเฮ็ดรวม
โอ้ย
<laughs> แล้วบอกฉันซื้อเฮ็ดรวมจะก็ซื้อเฮ็ดรวมไปลาวนี่เด้อาตีนะ เออ ของฟรีมีที่ไหน
นึกบอกว่าเห็นว่ามีไมโครเนี่ยอันเราอันอันเรากล้องแล้วอย่างอันนี้มันเสียกซื้อฮิตพอร้อยหนึ่งซื้อฮิตร่วมพ่อแบบไมโครมันไหนมาใส่กันร้อยหนึ่งพ่อแล้ว
เอาก็ เฮ็ดสวยกระทงเทแล้วเอาคือน้อยเดียว <laughs> เทใส่ถุง
อันนั้นมากินแล้วจะกวด
มาเล่นเฮือนเนี่ยมาไปซื้อกับข้าวให้พี่น้องเบิดมือยังบ่ได้เมื่อเฮือนเมื่อซ่านอยู่จ้ะลูกชายคูณกับลูกชายแจ็คจะสิถามข่าวตอนออกมาบ่เห็นมันบ่ได้สั่งลามัน
แม่มันเนาะ ไปเฉยหน่อยอีเถานี่วะ
อืมเราฟิตมาได้กินของฟรีอ่ะ
นี่ได้เฮ็ดนี่ยายก็ใส่กัน
โรดี้
อันนี้ก็เสียเอาบักอื้อก่อนแล้วฝานบักอื้อหายแล้วคุณยายบักอื้อสิบวชบักอื้อใส่สาคู่ไปวัดจ้ะถ้าเช่นอย่างไป
ฉันอัน
ก็ต้องอะไรกันได้ก็ไปตื้มกันอยู่คุณเนาะอืม
เออฉันสิเฮ็ดดอกกับข้าวน่ะ
ถ้าสิหุงข้าวก็ให้ของหวานเบิ้งไปซื้อเครื่องของลูกวัดแปดร้อยอาหารให้เพิ่นซื้ออาหาร
ลูกไก่ลูกไส้ใหญ่ลูกไส้น้อย
ทั้งสองทั้งสามไอ้การนี่ขนมขบเคี้ยวเพิ่นเพิ่นมีอาหารมาได้จ้ะเพิ่นบ่กินทั่วทีจะไปเอาอาหารคนเนี่ยเพิ่นกินได้มันแม่ซื้อมาล่ะเอาเนี่ยเอาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซื้อแนวแคะฟันมาให้นำร้านนั้นนะอ่านที่เขาเคยไปอนาบิ๊กนาเอ็มเจนะร้านขายอาหารหลายมีบัดทุกอย่าง
อ๋อหลายร้านใหญ่อยู่ร้านน่ะร้านที่นี่มา
บ่ฮู้ฉันเราเอาไปเบิ่งนี่กันนะ
เออก็ร้านใหญ่เด้ร้านใหญ่อยู่นะ
มีบัด เบิ่งนี่เฮ็ดเฮ็ดเพาะใส่ร้อยหนึ่งแล้วแล้วซื้อมาเออ
ร้อยหนึ่ง
แล้วมาแม่เฮ็ดเพาะร้อยแล้วถิ่มเลยซื้อมาอย่างก็ได้
เออซื้อเฮ็ดร่วมมากันร้อยหนึ่งเลยแกหนึ่งอันนี้
ไอ้ว่าซื้ออ่านซื้อใส่อ่านซื้อค่ะสำหรับบัดนาเออ
ล้อก็พ่อได้พัดพัดเซตตับก็ได้ฮะ
เอาไปผัดมั้ง
อ๋อให้แต่อิน
เอออ๋อ
อ๋อแต่อินกินสดน้ำเลย พี่น้องเออแล้วพี่เป็นอะไรยายมาค่ะ
แม่กินอยู่ปะขนม
ไอ้บอกขนม กินน้ำลานนะ
บุญหมา
อันนี้ทุเรียนเนี่ย กินเลยไหม
โอ้
อันนะ
อิ่มอิ่มห้องก็มา
ไปกินหนัง
ขนมเพิ่นพี่น้อง
ไปกินตำหูกับแป้งมา สิไปสิเมื่อหรือบ่นี้เพราะว่าซื้อกับข้าวไปให้พี่โบพี่โบลงมาผักเอากับข้าวไปพี่โบหรือบ่นี้
เอาเมื่อเลยมาทุเรียน
เขาหุงเอาไหม
เธอก็ว่ากันกินสะ
กินเลยได้ค่ะแพ็คนะ
ไม่กินเบิดแม่ก็จะเข้าโรงพยาบาลแล้ว
อันนี้
อ้วนเด้สะ
มันบอกกิน
สองร้อยสามสิบห้าบาท
ประธาน บ่อ้วนเด้สะบ่กินบ่
มันบ่กิน
เธอเด้สะเธอเอาไปไว้กิน
สั่งอันในเน็ตร้อยเก้าสิบห้าซื้ออยู่ร้านสองร้อย สองร้อยสาม
อันใดอันใดถือ
ไปได้เน็ตแต่ค่าโควิดอยู่
มันบอกเอาก็ เอาไม่ไว้เมื่อไรแม่ไปนั่นไม่กินน้ำผักหนักหลาย
มันเพิ่งกินในเมื่อคืนนี่นะ มัน บ่แม่บ่งานเอาไปใส่
มัน อ่ะมันไม่ได้กิน
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ทานเอาไว้เป็นไอติมกินนะแซ่บนะ
ถ้ากันยากอะซื้อมากินขอที่กินดอกพี่น้องเบิ้ง
มันกินแล้วไงเมื่อคืนนี่
เอาไปกินหมดรุ่นมือกินหลายหลาย
<laughs> สอนในตายแต่เนาะ
อืม
เยามาดพอเราจะสำนันนะ
พี่น้องเขามีแต่ว่าบ่กิน
เอาไปกินมารุ่นนะ
อื
หมากินได้เนาะบัดโต๊ะแค่มากินได้ปะดิฮะ
ม
เอาไปหมดรุ่นนะ
อย่ากินนะโรดี้นะมันจะร้อนใน
เรียนไม่รู้หน่อยน้อยนึงเนี่ย
แล้วให้มันกินมันสิร้อนใน
กินรส มันตายเป็นสิได้ให้มันได้
มันขาดขนมมัน
โอ้เละ
อะไรแม่
เละแท้
บีบเพราะสิแย่งเขาแย่งกันก็เละเพราะแห้งหรอ
ก็ลายล่ะเธอไปเข่าแถวหลายหลาย
หืม
เดี๋ยวเสียน้ำใจป่ะ
เอาเบิดรอนเลย
โอ้ฉันกินเละบ่เป็น อย่ามาดโอ้ กูอยากกินได้ทุกอันเด้
ซื้อสกอร์กับพี่เก๋มากินไหม
เอามาขากรอบอ่ะ
ซึ่งสกอร์อยู่ตลาดนะคะ
เมื่อวานเนี่ยอันไอ้มาคือว่าอันไอ้พี่
เราอยู่
อืมดำดำจนตกใจเห็นน้องคนดำ
พอเราเอยู่อัน แล้วก็งามคือเก่าแหละอืมผู้ใดกระท่วงจะมาจอยแต่ซ้ำนะกับซ้ำเก่าแล้ววะ
ผู้ใด
พี่เก๋ถ้าก็งามคือเก่าเรา
เราคืองานมันถูกมั้ย
แต่ธรรมดาคนเท่ากับเฒ่าไปตามอายุ
จนข่อยหลงน้องข่อยเขาเห็นน้องข่อยจนตกใจเลย
ผู้ใดเอากล้องโทรศัพท์มาเนี่ย มันไม่มาดมัน
เอาไปถิ่มตัวไปเห็นหยัง
อืมแซ่บเนาะ
ไปเปลี่ยนฟิล์มให้เดีย จะสวยมันไหมบะ
อืม
เอาสด
บ่ถ้วยให้บักอืม บักทุนมันแตก
บะ
โบ๊ะบกข่าวตายอีกบ่
พี่ดาจะใส่บักเฮ็ดกับบักแกกกับบักทูนกิน
ได้เลี้ยงกับเบิงตัว
เอาไปปล่อยทิ้งที่เขาเปลี่ยนตัวละ
อันที่ตาหน้าเอามา
ใครเนี่ย
ไปปล่อยถิ่ม
กินน้ำเลยขายมาเป็นย่ำหนักก็เจ้า
สวน ถ้าใครขวดน้ำบ่เป็นจ้ะ
มินี่เปล่า มินี่เปล่ายายสอนไม่จ
แต่ว่าไม่อยากกรอกปวดเกาถึงจะไขง่าย
ได้มันมีแม่กินโน่นำดูแต่
ำอย่างนะ เจ้าเสียว
เห็นป่ะ
เป็นอย่าง
ไม่ได้รถบ่แมงกินูนนำถุงหนึ่งเห็นอยู่ป่ะยาย
เจ้า
อยู่ในรถรถสั่งในรถค่ะแมงกินูน
เด้นี่อหย่างโต๊ะลงนี่สะ
แมงกินูน
ไป
อืม เนี่ย
ห้าสิบบาทอัน
เท่าไหร่
หลายอยู่
หน่วยหนึ่งนับหน่วย
เจ้าก็บอกไปตลาดนะมันค่ะ
ค่าลูก
แต่ค่าลูกสิไม่ไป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 อุ้มไปสิไป
มาเป็นค่าอุ้ม
โอ้คือเละแท้
กินโซ่พี่น้องนะคะแซ่บปะ
แม่มินี่
กินโซ่นี่ใส่กล้องนะยาย
ใครก่อประวัตินะมันเขียนว่า
ยายใส่กล้องเนี่ย
อืมอืม
ก่อประวัติส่วนตัวมีสัตว์เลี้ยงอะไรมีมีสุนัขเป็นสุนัขชื่อโรดี้
บะ ฉันเรียกเขาป้าแล้ว
<laughs> มันไปเขียนมาเป็นหมาวันได้
บะ
เออ
อืม
มีพี่น้องกี่คนเป็นลูกคนเดียวเขียน
บะ
อืม
อยู่ที่บ้านสามคนเป็นลูกคนเดียว
เพราะว่าเพิ่นมีหมาเป็นสัตว์เลี้ยงเฮ้ยบอกจะไปเป็นเอาลูกลูกป่าไปเป็นสัตว์เลี้ยงเพิ่น
เออมีหมาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ชื่อ ชื่อเขียนชื่อว่าโรดี้
บะเอ้ยมิน ร้านเช้าข่อย ร้านเช้าข่อยนูมินนี่เปิดแม่เพิ่นว่าเพิ่นไปเขียนใส่ชื่อโรงเรียนว่าเพิ่นมีสัตว์เลี้ยงชื่อโรดี้หนึ่งตัวเอาลูกเข้าได้ลูกป้าไป
ตามันคือยางขาบิแต่มันอ้วนหลายเบิ่งยางขาบิบิบิอยู่โอ้เนาะลดหุ่นมันด่วน
โอ้ติ๊กแม่
คุณบอกว่า งัวก็มีหนึ่งตัว <laughs> หัวตาก็บอกเรา
อายายคือบ่กินไข่เหลือง
แม่แล้วหนูเขาบอกว่า
ก็เมื่อให้มาเขาได้
ชอบสถานที่ท่องเที่ยวไหนหนูชอบไปไหนล่ะวัดทะเลภูเขาโอ้หนูก็ไปทะเลแล้วมันว่ามันจะไปอย่างวัดหรือว่า
อ่ะพี่น้องที่ได้ล่ำล่าพาจากนะจ้าคุณยายมากินบักทุเรียนบ่ลูกโซ่เพิ่นนะยาย
ไม่กินนิดหน่อยเองหรอกเขากี่ทีเขาบอกให้กินหลาย
โอ้ยว่าเป็นแล้วเป็นเบาหวานแต่ว่าเรากินหลายกินเพราะกระหายอยากจ้ะพี่น้องอืม
นอนโรงพยาบาลได้จ้า
ใครอยู่นอนโรงพยาบาล
ปะเจโออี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 อมาเลยค่ะ
ใครอยู่นอนโรงพยาบาลยันไปนอนวัด
อ่ะพี่น้องล่ำลาพาจากคุณยาย
แม่
สวัสดียายมาหนึ่งสองสามสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยรู้งานนะรู้งานนะ
เขาบ่เลี้ยงกินเขาก็บ่ให้กินดอกเขากี่ที
แล้ว โอ๊ย